วันนี้มาถ่ายรายการร่วมกันมาทำงานร่วมกัน
ครับ
อยากรู้ว่าทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมากี่วันแล้วคะ
ครับผม
อืมไม่กี่วันนะเพราะ
สาม
สามวันได้
จริงเห
ประมาณ
ครับว่าสองสามวัน
รอก็เพราะว่ามีงานมาก่อนหน้านี้บ้างที่เราได้มา
ใช่ เพราะ
ใช่
เจอกันใช่ไหม
ไม่เพราะบุญบ้านอยู่ใกล้กันอยู่แล้วใช่
บางทีก็ ไปใช่ครับก็ไปเล่นบ้านพี่บุญเรื่อย
อ๋อบ้านอยู่ใกล้กัน
ใช่ครับผม
แล้วปกติแล้วกิจกรรมในช่วงแบบกักตัวที่เราไปเล่นบ้านเขาคืออะไรไปเล่นเกมเหรอลูกหรือยังไง
ๆก็มีบ้างครับผมไปเล่นเกม
ใช่ ครับมากินข้าวเล่นเกมอะไรอย่างงี้ด้วยกันครับใช่
ใช่
อืมแสดงว่าก็คือว่าแม้กระทั่งว่าซีรีส์จะจบไปถ่ายเอ่อเอ่อซีรีส์จบไปแล้วแต่ว่า
ครับ
ก็ยังความสัมพันธ์ทุกอย่างเราก็ยังมีการพูดคุย
ใช่ครับ
ทุกอย่างกันเหมือน
ใช่ครับผม
คุยกันตลอดเล่นเกมด้วยกันตลอดครับผม
เดิมเนาะ
ทุกวันครับผม
เออ อ่ะงั้นเอางี้ถามหน่อยดีกว่ากิจกรรมช่วงกักตัวพี่ถามมาทุกคู่เลยปกติแล้วแต่ละคนเมื่อเขากักตัวเนี่ยเขาก็จะมีการค้นพบ skill แปลกๆใหม่ๆขึ้นมาอย่างเอิร์ธเอิร์ธเขาบอกพี่ว่า
อืม
ทำอาหาร
เขาเนี่ยค้นพบ skill ของการทำอาหาร เขาทำอาหารไม่เป็นเลยแต่เขาเนี่ยสามารถทำอาหารขึ้นมาได้ทั้งสองคนล่ะค้นพบความสามารถพิเศษอะไรในช่วงกักตัวมาบ้างหรือเปล่า
อ๋อ
ผมพบครับ
เคยเคยเออพบละ
ผมนอนเช้าได้ครับตอนนี้ <laughs>
<laughs>
ความสามารถเดียวกันลูกเอิร์ธ
ชวนเล่นกันยันเจ็ดโมงเก้าโมงเช้าไม่หลับไม่นอนครับผม
เอาจริงๆคือล่าสุดแถวบ้านพี่คือพระบิณฑบาตแล้วพี่ยัง say hello อยู่เลยอะฮัลโหลพระอย่างเงี้ย
เอา โอ้ได้เหรอฮะ
เพราะพี่ไม่นอนคือมันนอนไม่หลับจริงๆ
ใช่มันนอนไม่
อ๋อใช่ใช่
อะ
หลับครับ
มันเหมือนเปลี่ยนเวลาไปในตัวแบบเหมือนกลายไปแบบอยู่กลางคืนแล้วแบบนอนเช้าแทนอย่างเงี้ยเป็น
มันกลายเป็น skill พิเศษ ใช่
อืม
แวมไพร์แล้ว
แล้วก่อนหน้านี้เราเรานอนในช่วงเวลาประมาณไหน
เที่ยงคืนครับเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้ครับผม
ก็ง่วงก็หลับ
อ่ะงั้นพี่ถามถามคำถามแบบอย่างหนึ่งเลยเอ่อในเมื่อนอนเช้ามีเวลาเวลาในการใช้ช่วงกลางคืนเนี่ยเยอะมาก
ครับผม
ทำอะไรในช่วงกลางคืน
เล่นเกมครับผม
เล่นเกมครับ
กับใคร
กับนี่ครับแล้วก็พี่ก้าวอีกคนนึง
แล้วมีพี่ก้าวด้วย
จริง
พี่
ใช่
เหรอสาม
อ้วน
ครับใช่ครับ
คนเหรอไอ้เจ้าลุงติดเกมเหรอ
ๆโอ้โหสุดยอดแล้วนี่
เป็นแก๊งติดเกมกันอยู่เนี่ยแหละครับผม
ชอบมากชอบมากนะคะเมื่อกี้นะคะเออขออนุญาตเมาส์นะคะลุงนิดนึงนะเดินไปเข้าห้องน้ำค่ะเจอลุงนั่งอยู่หน้าห้องน้ำเราถามลุงมาทำอะไรลุงบอกรอเข้าห้องน้ำครับคนเข้าเต็มหมดเลย
ใช่ฮะ
เราก็เปิดเดินไปดู ว่างทุกห้อง เกิดอะไรขึ้นกับลุงอ๋อลุงเปิดประตูไม่เป็นค่ะลุงยอมนะคะอั้น
ผมเห็นละ
ใช่
ปัสสาวะนะคะ
ใช่ห้องน้ำ
ลุงยืนรออยู่นานมาก
ไม่ห้องน้ำคือเหมือนแบบประตูมันล็อก
เออเออใช่ใช่
เหมือนประตู
ใช่
ใช่ประตูแบบ
ล็อกแต่จริงๆมันไม่ใช่มันแค่ผลักไปเลย
ต้องผลักต้องผลักเข้าไป
ใช่
ประมาณแบบนั้นนะ
คุณลุงก็เลยนั่งรอนะห้องน้ำ
อ่ะ แล้วฝั่งพี่บุญล่ะพี่บุญพี่บุญค้นพบ skill อะไรบ้างในช่วงกักตัวนี้
เคยเคยเคยหัดทำอาหารครับผมแล้วครัวแทบไหม้คือคุกกี้แบบไหม้ไปในไมโครเวฟเลยก็เลยไม่ทำดีกว่าไม่น่าใช่เลยของเราแล้ว
เออ อืม
ยัง skill ใหม่ก็ทุบคีย์บอร์ดบ้างครับหัวร้อนก็แบบตำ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 แบบ
พี่ว่าไม่ใช่ skill พี่ว่าไบโพล่าลูกหนูต้องแยกนะคะ
เออ ไปหมดละ
<laughs> เป็นแบบหัวร้อน gaming ครับแบบเป็น
ซึ่ง อ่าฮะ
เป็นแบบแต่ถ้าเกิด skill ใหม่เหรอครับก็ มีอะไรไหมอ่ะ ก็ก็อืมน่าจะคุยกับตัวเองได้ฮะ
เอ้ยอันนี้พี่เป็น
เหรอฮะแบบ
ล่าสุดพี่ตั้งชื่อเฟอร์นิเจอร์ในห้อง
เอาเอาอย่างนั้นแล้วเหรอฮะ
อืม
จริงๆจริงๆ
เก้าอี้เตียงนอนอะไรอย่างเงี้ย
เตียงนอนทุกอย่างจะมีชื่อแบบคุยกับตู้เย็นบ้างอะไรบ้าง
อืม เพื่อเพื่อฮะ
พี่เป็นโรคประสาทลูกหลักๆคือเป็นสิ่งนั้นนะคะ
อ๋อ คือไงเดินไปก็รู้แล้วว่าเขาทักทายว่าอะไรเหรอ
คืออย่างนี้บางทีฉันมีอยู่วันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งเป็นเพื่อจะโอนกรมธรรม์ที่ดินนะคะทั้งสองคนให้พี่นะคะบริเวณนี้
ก็
ไม่ใช่จะบ้าเหรอ
ก็คือแฟนคลับก็ลุมตีได้เลยฮะ
ลุงตีได้ค่ะพี่จะเอาตรงแต่พี่ตีกลับค่ะเอ่อจะเอาตรงนี้นะกระดาษนี้วางเอาไว้กติกาคือนี่คือการถ่ายรูปโดยที่นั่นคือกล้องหลัก ทำยังไงก็ได้นะให้ทั้งสองคนอยู่บนกระดาษเดียวกันและแสดงออกถึงความรักซึ่งกันและกันบนกระดาษแผ่นนี้
ผมขอเลือกผมคิดออกแล้วว่าคืออะไร
เออจะจะอุ้มอย่าอย่าอุ้ม
อ่า เอางี้เอางี้เรามีความรู้สึกว่าทั้งสองคนก็มีท่าในใจของตัวเองอยู่แล้ว
เอา
ครับผม
เริ่มกันที่เปรมก่อนดีกว่าท่าของเราที่เราคิดไว้
รู้เลยมีอยู่ท่าเดียวอ่ะ
manage มาเลยค่ะ
โอ้
เรารู้เราคิดว่าเขาให้ทำอะไรเราคิดว่าเขาให้ทำอะไร
อะ อืมใช่
ฮะ
เราคิดว่าเขาให้ทำอะไร
ไหม
ไอ้นี่นี่
ก็เนี่ยก็มีอยู่ท่าเดียวอ่ะ
<laughs> ทำไมชอบทำท่านี้หรอ
เอ๊บ
กระดาษอยู่ไหนเอ่ย
เออโอเคมาท่าแรกค่ะฟาออกจากเฟรมไปก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วส่งตัวเจ้าสาวค่ะสามสองหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่
แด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 
มาค่ะ
อะไร
เอาส่งตัวเจ้าสาว
อะไร
งงไปหมดนี่คือท่านะคะ
อะไร
อุ้ย feel เหมือนจะเข้าหออ่ะห้าสี่ สามสองหนึ่งโอเค
เออ
ล่าสุดเปรมขาสั่นแล้วนะคะแล้วท่าในของบุญลามีบ้าง
โอ้
อุ้ยยาหมดเลย
เปล่าในหัวมีไหม
ขึ้นไปยืนก่อน
ยกไหวไหม
เฮ้ยไม่ได้ นี่ โหคือพุงอ่ะดูพุงดิ
เฮ้ยแต่มีคนบอกว่ามีคนบอกว่าผอมลงด้วยนะ
หอมลงเหรอดีๆโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยระวัง
เดี๋ยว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 โอเค
โอเคค่ะห้าสี่
นี่ เดี๋ยวเสื้อเปิด
สาม อ่ะกล้องเข้ามาก่อนค่ะกล้องเข้ามาก่อนใกล้นิดนึงก่อน
มันตึงแป๊บนึงนะครับ
โอเคมาอ่ะแป๊บหนึ่ง
กางเกงมันตึง
หนึ่ง
อ๋อ
สองสามมาอ่ะหนึ่งสองสามอึ๊บ
โอ้ ตึงกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาดีกว่าท่านี้เสี่ยงไปไม่เอา
แป๊บหนึ่งนะคะ ตามีความรู้สึกว่า
ไม่เอาไม่เอาเอาไปท่าอื่นดีกว่า
เอ่อเปรมได้พ่อมาเยอะเหมือนกันนะคะ
ขี่หลัง ขี่หลังมา ขี่หลังมา
น้ำตาจะไหลโอเคมา ช็อตนี้นะห้าสี่สามสองไปเลยอ้าวห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคค่ะ
เออหนักขึ้นจริงอ่ะ โอ้
ได้ happy
เอาจริงน้ำหนักขึ้นหรือลง
ลง
ไม่ไม่จริงอ่ะมันหนักขึ้นอ่ะอุ้มอุ้มรอบก่อนไม่หนัก
พี่บุญไม่ได้ออกกำลังกายเหรอ
เฮ้ยแต่มี
อย่างนี้อ่ะไม่
ไม่
เหมือนมีคนบอกว่าเราผอมลงเลยนะในในในแฟนคลับพิมพ์กันมาเยอะมากบอกว่าผอมลง
จริง ไม่ไม่จริงฮะเขา
จริงครับผม
ไม่จริงเขาก็ชมอย่างนั้นนะฮะ
จริงๆแล้วกักตัวแล้วอ้วนขึ้นหรือเปล่า
อยู่ในห้องบอกว่าอะไรผอมลงนี่หว่าพุงหายไปไหนหมดเลย เอ้
เฮ้ยพูดไปงานนะพูดให้ดีใจ
ย อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ เอางี้ดีกว่ามาทั้งสองคนระหว่างนี้เดี๋ยวเซ็นกันไปพี่ด้วยนะ
ครับผม ได้ครับ
โอเค ส่วนใครก็ตามนะคะที่อยากได้หมอนน้องชอกี้ให้น้องกำลังเซ็นอยู่ตอนนี้นะคะอย่าลืม แคปนะคะรูปหรือว่าหน้าจอตอนที่เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทุกคนชื่นชอบ แคปนะคะรูปหรือว่าหน้าจอตอนที่เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทุกคนชื่นชอบนะคะแล้วก็โพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นในทาง Facebook Twitter หรือว่า Instagram ก็ได้นะคะพร้อมกับติดแฮชแท็กนะ Shopee X Bounprem แล้วก็แฮชแท็ก Shopee ที เอช ห้าห้า นะคะแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยว่า
อ๋อ
คุณชื่นชอบช็อตนั้นเพราะอะไรประทับใจเพราะอะไรนะคะแล้วก็เราจะมีการประกาศนะคะแล้วก็แจกทั้งหมดสองรางวัลด้วยกันนี่
สองใบ
โชว์กล้องหน่อย
นี่ฮะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้เออเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงมาลุ้นเอ่อเพื่อรับของรางวัลอันนี้กันเนาะ
ครับผม
ครับผม
สุดท้ายแล้วทั้งสองคนฝากผลงานนิดนึงดีกว่าว่าช่วงนี้จะมีผลงานอะไรหรือว่าติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตได้ในช่องทางไหนบ้าง
ครับผมก็ช่วงนี้ที่จะน่าจะ
ครับผม
on air นะครับผมแต่ยังไม่ไม่ชัวร์เรื่อง
ค่ะ อืม
ระยะเวลาก็คือลองของ The Series ครับผมเป็นซีรีส์ที่เอาลองของมามา
ค่ะ
make รีเมคใหม่
ทำเป็นซี
รีเมค
ใช่
รีส์
ใหม่
ครับผมทำมาเป็นซีรีส์
หนังเรื่องลองของที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันบอกว่าโอ้โหฉากมันน่ากลัวมาก
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
น้องว่าทำเป็นซีรีส์เราก็รับบทเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ ใช่ครับผมบุญเป็นเล่นด้วยกันครับ
อืมอ๋อ
น้องคินครับผม
ทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่
ใช่ครับเอ้ย
เออไม่ใช่เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อน
ไม่ใช่คู่เป็นเพื่อนกันฮะ
อ๋อหมายถึงว่าเล่นทั้งคู่ใช่ไหมเรื่องนี้
กัน ใช่ครับเล่น
อ๋อเล่นทั้ง
โอเค
เป็นใช่เล่นทั้งคู่ครับผม
คู่ครับ รับบทเป็นน้องคินอัน
เออ
ใช่น้องคีนและพี่นัทครับ
นี้พี่นัท
พี่นัทเล่นเป็นรุ่นพี่บ้างอะไรบ้างนะคะ
<laughs> จริงๆรุ่นเดียวกันเลยครับ
ชอบมากอ่ะแล้วติดติดตามได้จากที่ไหนเอ่ย
เอ่อติดตามได้ทาง ไอ จี Twitter นะครับผมก็ ไอ จี ก็ บี สองตัวเลขศูนย์ ยู เอ็น ครับผมทั้ง ไอ จีและ
ค่ะ
Twitter เลย
อืม
ครับ
เออทางฝั่งเราล่ะครับเปรม
ของผมก็ ไอ จี ก็เป็น space ครับผม P R E M underscore space ครับผม S P A C E ครับผม
เออ
Twitter ก็เหมือนกันฮะ
โอเคโอเควันนี้ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากนะครับ